เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กับผมนายวราวุธ ตีระนันทน์ ในฐานะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดิน ขอรายงานผลการพิจารณาศึกษา ร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่พ.ศ.ดังนี้ โดยที่พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินพ.ศ. 2543 ได้ใช้บังคับมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร ที่จะปรับปรุงบทบัญญัติบางประการ ได้แก่องค์ประกอบของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด การดำเนินงานเกี่ยวกับการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรที่ดิน การจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา และการจัดการสาธารณูปโภคของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร รวมทั้งอัตราโทษของผู้ฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการคณะอนุกรรมการ เพื่อให้สอดคล้อง กับสภาพการใช้ในปัจจุบัน <coughs> รวมทั้งเป็นการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค และผู้ที่เกี่ยวข้อง จึงเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน ฉบับที่พ.ศ.โดยมีข้อสังเกตบางประการดังต่อไปนี้ ในมาตรา 43 และมาตรา 52 คณะกรรมาธิการมีข้อสังเกต2มาตราดังกล่าว คำว่า ให้มีสภาพใช้งานได้ตามปกติ <coughs> คณะกรรมาธิการ เห็นควรแก้ไขเป็นคำว่า ให้คงสภาพใช้งานได้เป็นตามมาตรฐานเดิมหรือเทียบเท่า ซึ่งคณะกรรมาธิการมีความเห็นการแก้ไขให้เป็นถ้อยคำดังกล่าวเป็นสาระสำคัญ และวัตถุประสงค์หลักเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและลดความขัดแย้งในการตีความ และการใช้ดุลพินิจ โดยคำนึงถึงผู้บริโภคที่กังวลเรื่องมาตรฐาน ในการบำรุงรักษาด้านสาธารณูปโภค และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพมาตรฐานของสินค้า <coughs> มาตรา 55 กรณีปิดประกาศคำยกเลิกการจัดสรรที่ดิน ไว้ในที่เปิดเผย มาตรา 55 ให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหรือเจ้าพนักงาน ที่ดินจังหวัดสาขาปิดประกาศ คำขอยกเลิกการจัดสรรที่ดินไว้ในที่เปิดเผยณสำนักที่ดินจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินสาขาแห่ง ท้องที่ซึ่งเป็นที่ดินนั้นตั้งอยู่ สำนักงานของผู้จัดสรรที่ดินบริเวณที่ดิน ที่ทำการจัดสรรสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอแห่งท้องที่ซึ่งที่ดินตั้งอยู่ สำนักงานเทศบาลหรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล หรือเมืองพัทยาหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อื่นที่มีกฎหมาย บังคับ จัดตั้งแห่งท้องที่ซึ่งที่ดินนั้นตั้งอยู่ และให้เผยแผ่ ทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมที่ดิน มีกำหนด 60 วัน ให้ผู้จัดสรรที่ดินแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรทราบ คณะกรรมาธิการมีความเห็นควรแก้ไขเพิ่มเติม เนื่องจากปัจจุบันหนังสือพิมพ์ แพร่หลายท้องถิ่น หรือแพร่ภาพท้องถิ่นไม่ได้มีการผลิตแล้ว จึงเห็นควรให้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพการปัจจุบัน และขอเพิ่มเติมการกำหนดระยะเวลา ในการแจ้งให้ผู้ซื้อที่ดินทราบ เป็น ให้ผู้จัดสรรที่ดิน แจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรภายใน 60 วัน เพื่อมีกรอบระยะเวลาบังคับที่ชัดเจน เมื่อพิจารณาเหตุผลความจำเป็นในการเสนอร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่พ.ศ.ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบ ในวาระ 3 แล้ว คณะกรรมาธิการเห็นควรเสนอ สมาชิกวุฒิสภา พิจารณารับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวไว้ เพื่อพิจารณาต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ครับ